สวัสดีครับทุกคน ผมขอไหว้มือเดียวนะ นี่ก็จะเป็นโตโยต้า Velfire ที่ผมซื้อมา มันเปิดประตูได้ เปิดฝากระโปรงได้ แล้วก็เปิดด้านหลังได้ด้วย เปิดประตูเลื่อนได้เลยดิ นั่นแหละ ก็ยังมีไฟอีก เดี๋ยวเอามากดเลย เปิดได้แค่นี้นะ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปก่อน นี่มันก็จะมาทางนี้ได้ มันก็จะ นี่ โอ๊ย ปิดก่อน ปิดก่อน นี่ก็ประมาณนี้เลย อยู่บนหินก็สวยดี มีลานด้วย เดี๋ยวผมจะลองแบบมีเสียงนะ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย แล้วผมเอง โตหยด